ในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดฟอลของเรานะคะ ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีปั๊มฟอล TikTok ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการทำและที่สำคัญเนี่ยวิธีนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพื่อนๆว่าจะมีคนเข้าถึง Account หรือว่าบัญชีของเพื่อนๆค่ะ วิธีนี้เนี่ยทำได้จริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน 100%ค่ะ เอาละค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ @followbz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊ม for IG ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆ มาให้เราดูนะคะ นี่ก็คือบริการปั๊ม for IG ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 100 ฟอลนะคะ แล้วก็สูงสุด 20,000 ฟอลค่ะ วันนี้เราจะทดลองเป็น 1,000 ฟอลแถม 100 ฟอลก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชำระเงินมาให้เราค่ะ โดยจะส่งเป็น QR code มาให้เรานะคะ เราก็นำ QR code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ IG ของเราค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนำลิงก์ IG เนี่ยทำยังไง ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า IG ของเราค่ะ แล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาส่งให้แอดมินนะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยแอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะคะ ให้เราเนี่ย refresh หน้าจอค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คที่ IG ตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล TikTok จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดฟอลของเรานะคะ ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ @followbz รายละเอียดเราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ